ชีสอันนาอันดา
ไปค่ะถึงแล้วทุกคนนี่ โอ้ตัวนี้ใหญ่มากเลยเด็กๆตัวนี้ใหญ่กว่าใครเลยไม่ได้บอกตัวนี้ใหญ่กว่าใครเลยนะคะ
ใหญ่กว่าใคร ปากมันค้างค่ะ ปากมันขยับได้
นี่โอ้ยดูหางมันสิคะ
หางมันยาว
นี่เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันค่ะเด็กๆ
เราไปดูหัวมันนะคะ
ไปค่ะ เดินไปดูด้านหน้ากันค่ะ
มาดูไดโนเสาร์กันมา
ไปค่ะ วันนี้เด็กๆจะมาตามล่าไดโนเสาร์นะคะ ว่าในนี้มีไดโนเสาร์กี่ตัวนะคะ อันนี้ตัวที่เท่าไหร่โมเดล ตัวที่หนึ่ง ไหนหน้ามันอยู่ไหนเด็กๆหน้ามันอยู่ไหน
หน้ามันอยู่ข้างนอกเลยอ่ะระวังหาง
ระวังหางมันตีหัวนะคะอันดา อันดาโดนหางไดโนเสาร์ตีหัวแล้วทุกคน ย่องไปค่ะดูดู ดู
อันนี้เขาออกกำลังกายไงสำหรับผู้ใหญ่เพื่อน สำหรับผู้ใหญ่ดูมาแล้ว
ป๊าป๊าบอกมันคือเครื่องออกกำลังกายนะคะทุกคน
มาก็เหรอ
โอ้ทุกคนตัวใหญ่มาก
มันมาหรือต่อยเลย
อันดาจับมือหน่อย shake hand หน่อย shake hand หน่อย อันดา shake hand ไดโนเสาร์หน่อยค่ะ อีคิวก็จับไหมอันดาอุ้มอีคิวจับมือหน่อย อีคิวจับมือไดโนเสาร์หน่อยค่ะ Shake hand shake hand นี่อ่ะเอาโพสท่าให้เรา shake hand ด้วยนะคะ โอ้เด็กๆมันจะวิ่งแล้วอันดาน้ำจะวิ่งแล้ว อะไรนะอีคิว
ตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลยเหรอครับ ไปค่ะเราไปดูตัวอื่นกันค่ะไปค่ะลุยเด็กๆมีตัวไหนอีก มาดูกันว่าอันนาดาโมเดลใครจะหาไดโนเสาร์เจอก่อนกันนะคะทุกคนอันดาไปแล้วนะคะ
เดินย่องย่องไป
อันดาไปไวมาก ไปค่ะ
อะไรเจอเนี่ย
ไหนคะ ไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆเด็กๆตามไปค่ะ ไปไหนมันอยู่ตรงไหนคะ
ไม่ถึงตรงนั้นน่ะเราไปไม่ได้หรอก
ไหนอันดาอยู่ตรงไหน อ๋อตรงนู้นเหรอคะมองไม่เห็นเลยเด็กๆนี่เด็กๆเดี๋ยวเราแวะไปไหม
งั้นเดี๋ยวเราข้ามไปดูกัน
ไปค่ะถึงแล้วทุกคนนี่ โอ้ตัวนี้ใหญ่มากเลยเด็กๆตัวนี้ใหญ่กว่าใครเลยไม่ได้บอกตัวนี้ใหญ่กว่าใครเลยนะคะ
ใหญ่กว่าใคร ปากมันค้างอ่ะ แล้วปากมันขยับได้
นี่โอ้ยดูหางมันสิคะ
ปากมันใหญ่
นี่เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันค่ะเด็กๆ
เราไปดูหัวมันนะคะ
ไปค่ะ เดินไปดูด้านหน้ากันค่ะ นี่โอ้ยมันขยับไหมเด็กๆมันขยับไหม
ทีเล็กค่ะทีเล็ก
ตัวนี้ชื่อทีเล็กเหรอคะ
เอามาแล้ว
โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะคะ โมเดลอยากขี่หลังมันไหมอ่ะ ไม่โมเดลบอกไม่เอานะคะ
สูงเกินไป
อยาก shake hand กับเขาไหม
อย่า
อยาก shake hand
แม่เดินมา เข้าไปแล้วให้คนอุ้ม แล้วเข้าไปก่อนแล้วก็ให้คนอุ้มถึงเราจะชิดไก่ไก่ยักษ์ไก่ยักษ์
นี่นะคะ
ไก่ยักษ์
ไหนคะ อ๋อมีไก่ด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะขยับได้ด้วยนะคะทุกคน ไดโนเสาร์กำลังหาไก่กินนะคะ ไก่ไปไหนหมดเอ่ยไดโนเสาร์กำลังหาไก่กินนะคะ มาแล้วค่ะลูกไก่ ไก่สองตัวนี้น่ากินจังเลยนะคะ
ไม่
ไปเป็นอาหารให้ไดโนเสาร์เดี๋ยวนี้ <laughs> บินหนีกันไปคนละทางเลยนะคะ เนี่ยเขาจับโมเดลไปให้ไดโนเสาร์กินนะคะ ไดโนเสาร์มากินโมเดลเลยโมเดลรออยู่ <laughs> เอามากินคนนี้ก็ได้ <laughs> นี่เด็กๆตรงนี้มีอะไรด้วยรู้ไหมอีคิว เห็นตัวอะไรครับ กระตุย ตัวกระตุยทุกคน มันคือกระต่ายนั่นเองไม่ใช่กระตุย
ไม่ใช่กระต่ายมันเป็นตุ๊กไก่
เป็นตัวไก่ โอ้ยกระต่ายน่ารักมากเลยอ่ะ
อยากเลี้ยงอ่ะอยากเลี้ยง
อ๋อนี่มีกระต่ายตัวนี้กระต่ายตัวนี้ออกมาได้ยังไงคะเนี่ย กระต่ายโอ้ กบก็มานะคะ กระต่ายก็มีกบก็มา โอ้โหโอ้โห มันจะโดดลงไปในน้ำไหมคะเนี่ย กบจะตกน้ำหรือเปล่า นี่ Ikkyu ลุ้นว่ากบจะตกน้ำหรือเปล่า Ikkyu บอกกบมันจะตกน้ำไหมนะ
ไม่ขาไปหมดแล้วอ่ะ ไม่ขาไปหมดแล้วอ่ะ
อีคิวกินกบ อันดาเมื่อยขานะคะไม่โดดแล้วค่ะลูก เราไปหาไดโนเสาร์ต่อดีกว่าเด็กๆมี2ตัวแล้วใช่ไหม ไปดูมีอีกไหมมีอีกไหมในนี้มีอีกไหมลูก
ไงนู่นไง
ไหนคะ เอา มองไม่เห็นเลย ไปค่ะไปดูกันค่ะ
อยากแวะไป
อยากแวะไป อ้าว เด็กๆแวะไปหันมาค่ะ1 2 3แวบ มาค่ะ นี่นะคะอันนี้ตัวที่เท่าไหร่อะนะโมเดล ตัวที่เท่าไหร่โมเดลอีกรอบนึง3นะคะทุกคน นี่อุ้ยทำไมตัวนี้คอยาวจังเลยอ่ะ นี่มันบ่นอยู่เนี่ยอีคิว
ไดโนเสาร์ยีราฟ
อีคิวบอกไดโนเสาร์ยีราฟนะคะอีคิว
ไดโนเสาร์ยีราฟอ่ะ
มันคือไดโนเสาร์อะไรครับ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์คอยาว โอ้ยาวมากจริงๆค่ะทุกคน
โอ้ดู นี่คิวทำตามไดโนเสาร์คอยาวทำไง
ไหนคะอีคิว
คิวทำคอยาว
โอ้โหคอยาวมาก
โอ้ เสาคอยาว โอ้ยนกบินนกบินข้างบน
อุ้ย มีกระต่ายในหลุมด้วยนะคะเด็กๆนี่
โอ้ นกเหรอนกหรืออะไรอ่ะ
ไหนคะ
บนสุดอะบนท้องฟ้า
นู่น
เป็นนกหรือค้างคาวอ่ะ มองเห็นหรือเปล่า
กล้องจับไม่ถึงนะคะทุกคน
โอ้มันนกบินเยอะมากเลยอ่ะ
นี่นะคะแวบๆเห็นไหมคะ
เป็นฝูงเลยอ่ะเยอะมากอ่ะ นกบินเป็นร้อยตัวเลย
ไดโนเสาร์พงาบพงาบอยู่นะคะ หิวจังเลยหิวจังเลย โมเดลมาเป็นอาหารให้ฉันหน่อย โมเดลมาเป็นอาหารให้หน่อยงับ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 โมเดลโดนกินไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวไปจุ่มทำไมโลกขาเปียกโอ้ไปจุ่มทำไมตรงนั้นน่ะ
โอ้ นะคะในกรงก็ยังมีกระต่ายด้วยนะคะทุกคนนี่ น่ารักมากเลยนะคะ อีคิวเห็นกระต่ายไหมครับ
เห็นไหมครับ
อีคิวอยากจับไหมครับ ไม่อยากจับนะคะแต่อีคิวอยากขึ้นไปขี่ไดโนเสาร์นะคะ ตัวยาวมาก
เราเห็นเป็ดเราเห็นเป็ด
เห็นเป็ดที่ไหนคะ
เราว่าไปนะ
ไปดูเป็ดก่อนค่ะโมเดลจะแวบอย่างเดียวเลยนะคะตอนนี้ <laughs> น้อยมีเป็ดด้วยอีคิว คิวมาดูเป็ดครับ
เดี๋ยวระวัง
ไหนอ่ะโอ้ยเป็ดนี่นี่นี่เป็ดตรงนี้ก็มีค่ะเด็กๆนี่ นี่นะคะ อันนาจะจับเป็ดกินนะคะ
มานี่แล้วเจ้าเป็ดอยากกิน
โมเดลจับเป็ดไหม
อยากกินมานี่เราเป็ดน้อยฉันไม่กินนายหรอกนะนายจะต้องมาหาก่อน
เป็ดบอกฉันหนีดีกว่าพวกนี้จะมาจับฉันกินแน่นอน
จำไอมากัดขาแก
เป็ดบอกฉันไปดีกว่าพวกนี้จะมาจับฉันกินแน่นอนนะคะ
ฉันจะตัดขาแก
ฉันจะตัดขาแก โมเดลจะกัดขาเป็ดแล้วนะคะ
แกกระโดดไปซะ
เด็กๆเราได้ไดโนเสาร์กี่ตัวแล้วเมื่อกี้
สอง
3 ตัว มีอีกไหมอ่ะ
น่าจะแค่นี้นะแหละ
มีอีกไหม เราไปตามหากันค่ะดู
เดี๋ยวแวะไปกันนะคะ
ไปค่ะ นะคะไปค่ะโมเดลไปค่ะนาดานไปนู่นแล้วค่ะ ทำไมเป็ดไปอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งได้นะคะ โอ้โหเป็ดหลายตัวมากเลยค่ะตอนนี้
เป็ดตัวนี้
เป็ดตัวนี้
ใส่เสื้อด้วย
เดินช้ามากเลยค่ะ ลงน้ำไหมลงน้ำไหมเป็ดตัวนี้ลงน้ำไหมคะ
เป็ดตัวนี้ใส่เสื้อด้วย
โอ้โหเป็ดกบก็มาอีคิวกบปีนี่ กบก็มี
ป้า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 ห้องห้องห้อง
โอ้โหหมาก็มากบก็มีเป็ดก็มานะคะที่นี่
กระต่ายชี้ชี้ชี้ กระต่าย
อีคิว
ห้องห้อง
อีคิว
ห้องห้องห้อง
อีคิวไม่รู้จะช่วยตัวไหนก่อนเลยนะคะ
ห้องเดียวห้องห้อง
อีคิวอีคิวมีหมามากัดคิวแล้ว หนีแล้วอีคิวหนีแล้ว <laughs> อีคิวหนีแล้วอีคิวหนีแล้ว